อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Aov Mode Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น หก Assassin แล้วก็สาม Demon สองดวงตานะครับ คือเพื่อนคอมเมนต์เข้ามาเนาะ ช่วงนี้ผมก็ทำตามคอมเมนต์ทุกแทบจะทุกคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ทำให้หมดเลย ไม่ว่าจะคอมโบไหนผมทำให้หมดนะครับ ไอ้นี่นี้ผมยอมแตกแปดให้ดูก็ได้ เพราะว่าถ้าบางมันจะมีคอมโบเล่นยากๆมากอะ่ะ ผมก็จะอาจจะแตกแปดบ่อยเหมือนกันนะครับ ใน ไอ ดี นี้เนาะ แต่ ไอ ดี หลักผม ผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้แตะเลยนะครับ แทบจะไม่ได้เล่นเลย อ๋อ Assassin สาม เดย์ อื้อหือ ไอเทม Boomstick ไอเทมดีเกินนะครับ <laughs> อ่า เหมือนจะเล่นยากอยู่ โอเค เดี๋ยวผมเล่นวางข้างหลังหมดเลยเลย โอ้โห หมึกดำ น่าจะยากนะผมว่า โอ้โห หุบสามด้วย โอ้ หมึก โดด ตัวใดตัวหนึ่งโดดก่อน เออ ไปโดดนู่น โดด สวย ผมว่า Assassin ในช่วงนี้มันถามว่ามันพอเล่นได้ไหม มันก็พอเล่นได้นะครับ แต่รอบนี้ผมขึ้นมาตัวสี่บาท คือก็อาจจะเล่นยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเขาคอมโบครบเร็วอะเราจะลำบากมากนะครับ สำหรับคอมโบ Assassin นะ แต่ถ้าเป็นแบบเกมธรรมดาที่แบบไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เหมือนเล่นปกติไม่มีไอเทมให้ไม่มีแบบซื้อตัวสี่บาทตั้งแต่ต้นเกมอะ อันนั้นจะเล่นง่ายนะ คือถ้าเราขึ้นหกแอดได้เร็วก็นั่นแหละครับ มันก็โหดเร็วสำหรับ Assassin ในช่วงนั้นนะครับ โอ้รอบนี้แพ้ว่ะ เฮ้ย มีเกาะขาวอยู่ ตี เขาไม่มีเซนส์นี่โดดที เออ มาดิ หายครับ ชนะได้เฉย อืม Assassin ผมแทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ Assassin เนี่ย ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนมัน เก่งนะ ในตอนนี้นะครับ แต่อ่าผมช่วงผมเล่นอ่าคาราโน่แรกๆอ่ะ ผมจะชอบเอาไอรินะครับ เป็นตัวแบก ถ้าเปเปต้ามาน่าจะเล่นนาคอสได้นะครับ นาคอสน่าจะโหดอยู่ โอ้โห โดดพร้อมกันว่ามาหลอด อย่างสวยเลย
Ninjas always find a way.
นาคอส แต่ต้องมีไอเทมนะครับ นาคอส นาคอสเป็นตัวที่โหดนะ ในเผ่าดวงตานะครับ ส่วนมากถ้าผมเล่นดวงตาผมจะยัดของนาคอสแล้วก็เปต้านะ นอกนั้นก็ ถ้ามีพวกโบเคนก็จะใส่แก๊กนะครับ สวปไปดูดเลย แก๊กมันจะเกรียนที่มันดูดนะครับ ที่ทุกคนขอมาแบบไม่ให้ผม อ่า เวลาผมเล่นดวงตาพี่ไม่เล่นอดูอินอย่างเงี้ย คือผมถามว่าอดูอินมันเก่งไหมมันเก่งนะครับ ช่วงต้นเกมอะ แต่ถ้า late game ไปผมชอบแก๊กมากกว่า ถ้าผมเล่นแบบ มี มีโบเคนนะ ผมจะชอบแก๊กมากกว่าครับ ถ้าใส่โบเคนปั๊บเนี่ยมันจะสวป ไปปั๊บดูดเลยนะ มันก็เกรียนดี คือฝั่งตรงข้ามก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ ถ้าเวลาแก๊กดูดก็โดน stun นะ แต่ Assassin ช่วงนี้ผมว่าเล่นไม่ได้นะ ก็มีคนดู ที่บางคนที่เขาไปลองเล่น Assassin มาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า พี่ Assassin ทำไมมันเล่นเล่นยากจังเลย หาเทคนิคให้หน่อย ผมก็เลยแบบ โอ้โห ผมไม่แทบจะไม่ได้แตะเลย Assassin ปกติผมก็เล่นแต่ ดวงตาแล้วก็บีดผมบีดผมก็ไม่ค่อยได้จับนะครับ เออ ชิบหายแล้ว มัวแต่พูด เดี๋ยวนะ ทำไมผมไม่ลงสามสามแอดวะเนี่ย เออ ชนะได้วะเนี่ย โดดอีกที เออ อย่านะ โดดอีกที โอเค ได้อยู่ ชนะได้อยู่ โอเค ถือว่าสวยนะครับ มัวแต่พูดเยอะไปหน่อย อ่า เฮ้ย ทอยดิ ยืนกลางไปเลย ยืนแบบเปิดโดดไปเลยนะครับ แต่ข้างหลังแม่งจะได้ล้วงไหมเนี่ย อันนี้ Assassin ผมก็เขาน่าจะถอยลงมานะ ถอยให้มาลอดลงมาอีกช่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Assassin จะล้วงหลังไม่ได้นะ ถ้าเราไปยืนชนหน้านะครับ น่าจะใช่นะ แต่ก่อนเล่นน่าจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าต้องวางแบบไหน Assassin ถึงจะโหด จริงด้วย ถ้าเราวางข้างหน้าแม่งไม่ได้ไม่ได้โดด ไม่ได้ล้วงข้างหลัง ล้วง carry แต่มาหลอดเราโหดว่ะ มาหลอดผมโหด ดูไอเทมมาหลอดผมด้วย ถ้ามีตัดเลือดโคตรโคตรแจ่มเลยตอนเนี้ย Assassin อ่ะ มันจะไปแพ้ทางม้านะครับ ผมบอกแค่นี้เลย แพ้ทางม้าจัดๆ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีม้าคือโดนนะครับ บอกเลย แทบทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเจอม้า เพราะว่าม้ามันยื้อได้นะครับ คือมันกระโดดไม่หยุดอะเอาง่ายๆ คือมันไม่ตาย Assassin จะแพ้ม้ามาก ตอนนี้คือต้นเกมผมมาดีมากเลยเนี่ย สามเดย์หกแอดสอง Fallen สองดวงตา น่าจะได้แหละ แต่ไอเทมก็จะใช้ม้ามาลอด เปต้านาคอส ไม่น่าจะพอนะครับ มาดิ ช่วง ช่วงนี้เราควรจะรีบตบใครก็ตบไปก่อนนะครับ เพราะว่าแอดเนี่ย ถ้าต้นเกมรีบตบเขาได้มันก็จบนะ เหมือนอ่า Element Fallen เลยนะครับ เหมือนเจอบีดบ่อยๆอ่ะ ถ้าแบบเราจัดบีดหนักๆช่วงต้นเกมอ่ะ บีดก็จะไม่มีเลือดเล่นนะครับ ช่วง late game เราก็มีโอกาสชนะได้อันเนี้ย อันนี้เป็นข้อดีของการเล่นต้นเกมให้มันเร็วขึ้นนะ สำหรับเผ่า Assassin หรือดวงตานะครับ ถ้าปล่อยให้บีดขึ้น สาม เดย์ได้อะคือจบเหมือนกันนะ Fallen Element ก็แพ้ทางมาลอดนะครับ ถ้าเป่าไม่โดนมาลอดแล้วมา มาลอดกระโดดก่อนอะโดนแน่นอน โอ้โห เทลฟรีเลย ตัวล้วงเทลไม่ล้วงไม่ตายสักตัว โอ้โดดไม่ถึงเทล ถ้าถึงเทลเทลน่าจะตายนะ โอเค น้องน่าจะแพ้นะครับ เทลตีฟรีจัด โอ้โห damage อยู่ที่มาลอดหมดเลยนะครับตอนนี้ โอ้ มาสองตัวเลย อืม ขอล็อกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รอบหน้าก็อาจจะขึ้นเวลเลย เนี่ย ถ้ามี ถ้าเล่นตัวสี่บาทมันจะเป็นแบบนี้นะ คือ พอเราเจอตัวสี่บาทปั๊บเนี่ย เราไม่มีอะไรนะ บัตเตอร์ไฟ หก หกแอดเราก็ช้านะ แต่ดีที่เรามีมาหลอดสองต้นเกมเราก็เลยเล่นง่าย โอ้โห ลูกอม ไอเทมดีสองอัน ไอไม่ดีสองอันเว้ย น่าจะติด top สี่ได้อยู่ ผมว่านะ เพื่อนเขาบอก เขาเล่นเขาได้ที่หนึ่งอยู่นะ เขาบอก โอ้ อาจจะไม่ได้เจอบีดสามเดย์ก็ได้นะ ถ้าเจอมาก็ร้องอ่ะ ผมบอกแค่เนี้ย คือถ้าเล่นยังไงให้เจอม้าแล้วไม่ร้องอ่ะ ต้องมีตัดเลือดให้เปต้า ถามว่ามีตัดเลือดม้าจะตายไหม ก็มีโอกาสตายนะ แต่ก็ยากหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นสี่ตานะครับ อันนี้เป็นข้อเสียที่เราไม่ได้ขึ้นสี่ตา ถ้าขึ้นสี่ตาปั๊บก็มีโอกาสชนะได้ มีสี่ตาตัดเลือด เออ แล้วก็มีคนหนึ่งนะครับที่สอบถามผมมาว่า เออพี่มันแสดงไม่เหมือนกันเหรอ ตัดเลือดกับ อ่า เผ่า Fallen นะครับ มันก็แสดงเหมือนกันนะ แต่ถามว่าตัดเลือดของเผ่า Fallen อ่ะ มันไม่พอนะครับสำหรับ อ่า จะฆ่าม้า มันก็เลยต้องการตัดเลือดอีก ชัก ชิ้นหนึ่ง ขอเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับ คือต้องมีตัดเลือดอย่างน้อยอันหนึ่งอ่ะ อ๋อ โอเค ตีเร็วให้ ต้องใช้ของตีแหละ Assassin มันต้องการขอ อ่า ผมจะว่ายังไงดีวะ มันต้องมีตัดเลือดอะ เล่นเผ่าไหนก็ตามต้องมีตัดเลือดชิ้นหนึ่งนะครับ หลักๆเลย ต้องอย่างน้อยต้องมีชิ้นหนึ่ง เป็นเบสิกเลยนะครับ ถ้าไม่มีคือ อาจจะยากหน่อย
I've been waiting for this. Let me show you what I can do.
ถ้าไม่มีก็อาจจะยากนะครับ มา จะหกแอดแล้ว ตอนนี้บัตเตอร์ไฟไม่มานะครับ นอกนั้นมาหมดแล้ว ผมว่าน่าจะ เออ ต้องจัดแบบนี้ดิ จะได้ล้วงข้างหลัง skill โอ้ คาเฟ่ได้ skill เฉย หมึก หมึก โอ้โห ถือเกิน เฮ้ย สู้ไม่ได้ว่ะ โอ้โห มาหลอด มาหลอดได้โดดไหม โอ้ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ชนะได้ โอ้ ติดเคียว โอ้โห อะไรวะ อืม ขึ้นแปดเลยแล้วกันนะครับ อย่าไปรีรอ แต่ตอนนี้ สาม เดย์ ผมก็มายังไม่ครบเลยนะ ผมก็ยืมคาเฟ่มาให้มันได้เฟอร์เรลก่อน ให้มันได้ตีเร็วนะ แต่หกแอดผมก็ยังไม่ได้ ขาดบัตเตอร์ไฟ ตอนนี้ก็ มีบ้านใกล้แตกนะ เหลือสามสิบ โห คิวเลนสามเลยเหรอ เออ ถึงนาคอสอยู่ สวย มาดิ คิวเลน โหโดด โห ไม่ได้โดด สู้ไม่ได้หรอก สู้ผมไม่ได้หรอก มาดิ เอนโซนะเว้ย ต้อง ต้อง เราต้องขึ้นหกแอนแล้ว แต่หาไม่เจอว่ะ บัตเตอร์ไฟเนี่ย วีล่า อืม โอเค รอบหน้าค่อยรีหาตัวบัตเตอร์ไฟนะครับ อันนี้ผมก็เล่นตามสไตล์ผมเนาะ คือ อ่า ปั่นแค่รอบเดียวแล้วก็อัพเวลนะครับ โอ้โห มีม้าหมดแล้วอะ เหมือนเราจะยื้อยากแล้วนะ อ่า ล้วงหลังได้ โอเค ซิล ซิลต้องเอาเทลให้ตาย โอเค เทลตายแล้ว สวย จบ ชนะได้รอบนี้ เบาดำ โอ้โห สิบห้าไปดิ โอเค วีล่าสองครับ อืม ขาดมานะ นาคอส โอเค บัตเตอร์ไฟมาละ หกแอด อ่ะ เอาไฟลล่อลงได้อยู่ เออ ถามว่าเล่น สาม เดย์ เนี่ย มัน มัน มันโหดหรือเปล่านะครับ สำหรับผมนะ แล้วสอง Fallen ผมไม่อยากเล่นเปต้าเลยนะครับ แต่ส่วนมากก็ต้องเล่นเนาะเปต้า น่าจะเป็นโอเมน น่าจะดีกว่านะครับ จะได้สอง อ่า เบอร์เซอร์เกอร์ด้วย อืม สองเบอร์เซิร์ก โอเค เราเดี๋ยวเราเล่นเพต้าดีกว่า น่าจะได้ น่าจะดีกว่า ต้องพึ่งเพต้านิดนึง ถ้ามีของนะ ต้องมีตัดเลือดด้วย หลักๆผมต้องเอาตัดเลือดก่อน โอ้โห บัตรเพิ่มดาว อ่า
Only sharp blades finish the job.
โอเค เราน่าจะมีโอกาสติดสี่อยู่ ตอนนี้ก็อยู่อันดับสองนะครับ หกแอด โอ้โห เขาหกเดอ่า หก หกบีกันหมดแล้วอะ คือม้าสองดูดิ ใครสู้ได้ปะเนี่ย ชิบหายแล้ว
Only sharp blades.
หกแอดจะไปสู้ม้า จะได้เหรอ โดด เออ น่าจะได้นะครับรอบนี้ เหลือเทลตัวเดียวนั่นแหละ เหลือเทลตัวเดียวนั่นแหละ โอเค สิบแปดไป อื้อหือ ม้าสองสองบ้านเลยแฮะ ถ้าม้าผมมา มันก็ไม่มีของอยู่ดีนะครับ ไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือผมเลือกตีเร็วด้วยนะ มันจะมี อ่า สร้อยม่วงอีกอันหนึ่งเนาะ โอ้โห บัตรแอดว่ะ อ่า เดี๋ยว เผื่อมีสมุดเขียว ต้องใช้ โอ้โห ทอย เออ เอาทอยให้ม้าอีกอันหนึ่งแล้วกัน อ่า ใส่อินโซไปก่อน ม้าเรายังไม่ออกนะครับ โอเมน ไม่เล่นแล้วกันนะ โอเมน โอ้ มาบ่อยจริงว่ะ โอ้โห มานาคอส อืม โอเมน ถ้าเอาได้สองดาวสองตัวแล้วมั้ง อ่า แต่อันที่จริงเราควรเล่นโอเมนนะ สำหรับความคิดผมนะ ถ้าม้าติดเบอร์เซิร์กมันจะเก่งกว่าเนอะ โอ้โห รอบนี้ไม่น่ารอด คือตรงมุมมัน มันไม่ขยับเลย สองตัวเลย อ่า Assassin เลยโดดเข้าไม่ถึงนะครับ โอ้โห หกแอด เอ้ย ไม่ใช่ดิ หกบีดนะครับ โอ้หกบีดมีม้าด้วย มีเทลด้วย ใครจะสู้ได้ครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เหลือเจ็ดบ้านแล้ว ลุ้นติดท็อปสี่ก็พอนะ
Only sharp blades finish the job.
มีบีดเล่นเยอะ เอาง่ายๆแทบจะบีดหมดเลยมั้งเนี่ย ไอเทมเขาก็ดีกว่านะครับ ตัดเลือดสองอัน สมุดเขียวสองอัน โอ้โห ต่างกันกับผมเลย โอเค ม้าผมมาแล้ว อืม หกแอดไม่น่าได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวต้องลง สาม ดี ก่อน สาม ดี สี่แอดได้ไหม สาม ดี สี่แอดสองเฟเรลได้ปะวะ อืม ตีเร็วให้ ให้เอนโซเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผมก็อยากได้เฟเรลเหมือนกันนะ ตีเร็วนะครับ มา โอ้เทลยอน โอ้โห เทลไม่น่าตายว่ะ โอ้โห โดดฝั่งนี้ด้วย โอ้โห หมึกก็ยืนนานเกิน โดด เออ ม้าโดด โอ้โห ม้าไม่ได้โดด เรียบร้อย โอ้โห เทลสตันไม่หยุดเลย โอ้ ธรรมดาเราน่าจะชนะได้นะครับ แต่ถ้ามาหลอดโดดซ้ายเมื่อกี้มีโอกาสชนะแล้ว เพราะว่าขวาน่ะ คิวเลนมันล้วงยอนอยู่นะ ยอนน่าจะล้วงง่ายกว่า เทลตีเร็วปั๊บแม่งสตันอย่างเดียวเลย ผมรีบขึ้นเก้าเลยดีกว่า จะได้ขึ้นหกแอดนะครับ ตอนนี้ก็ สาม ดี ห้า แอด สอง ไฟเตอร์ เผาเหี้ยอะไรเนี่ย คือผมขึ้น สาม ดี ก่อนเนาะ โอ้โห โดนตัน เฮ้ย แต่มีทอยลืมไป เออ มาดิ มาดิ รอบนี้ก็มาดิ แตกป่ะบ้านเนี้ย ต้องแตกนะ ต้องแตกนะ ม้าโดด เออ แตกไปดิ น่าจะแตกอยู่ มาหลอดสอง ม้าสองนะครับ แตกแน่ โอเค หกแอดได้แล้ว มีบั๊กมา
I am heaven's will.
บั๊กมาพอดี หกแอดเรา
I Ninjas.
โอเค หกแอด ไม่รู้ต้องจัดยังไงนะครับ เดี๋ยวลองจัดอย่างนี้ดูแล้วกัน โอ้ เปต้ามาพอดีเลย เพราะว่าเราต้องไม่ ไม่ต้องเอาไปยืนข้างหน้านะ ต้องถอยมาหนึ่งนะ ต้องอยู่ช่องที่สองเนาะ เพราะว่าต้องให้ฝั่งนู้นเขาขยับมา อ่า แอสซาซินจะได้ล้วงข้างหลัง อืม น่าจะจัดแบบนี้แหละ แต่ผมที่เอาม้าไว้อย่างเงี้ย คือกลัวเขาเอาม้าสแวปผมมานะครับ เพราะว่ามันมีม้าสแวปอยู่บ้านหนึ่ง ตอนนี้เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกบ้าน นาคอส นาคอสไม่มีไอเทมเลย เออ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว บัตรเพิ่มดาวมาอะไร สองอัน สิบห้าก็มา ยี่สิบก็ยังมาอีก โอ้โห ผมเอาอะไรไปชนะเขาเนี่ย ของแม่งแต่ละบ้านแม่ง สมุดเขียวสองเล่มตัดเลือดอย่างเงี้ย ใครสู้ได้วะ เนี่ยดูดิโอ้โหของเขายังดี โลฟ้าสองอันก็ โลฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะครับโลฟ้า โดน เออโดนเทล โอ้แต่โดนเทลแต่ม้าเขามีเบอร์เซิร์กว่ะ เราไม่มีตัดเลือด น่าจะตายยากโอ้โห บ้านนี้อีกแล้ว โอเคต้องยอมเขานะครับ หกบีดโอ้โหหกบีดเดย์แล้วด้วยบ้านแรก ต้องยอมละบ้านแรกอะ สู้ไม่ได้หรอกขนาดม้าบ้านนี้ หกบีดเฉยๆยังไม่สามเดย์ยังยังไม่รอดเลย เออเดี๋ยวซับฟ้าแล้วกันวะ อืม โอเคซับฟ้านะครับ แล้วบัตรเพิ่มดาวผมจะเอาให้ใครวะเนี่ย ไม่มีใครจะสามเลย ให้ไปก็ไม่คุ้มนะครับ มาหลอดไปอันนี้วีล่าไป ลูกอมก็วีล่าเอาไป ผมว่าวีล่าน่าจะ skill แรงกว่าเพราะว่ามัน สาม ดี นะครับ มาเหลือห้าบ้านนะครับอันนี้คือผมแพ้รัวๆเลยไม่ชนะใครเลย สู้ยากจัดไม่รู้จะสู้บ้านไหนได้ แต่มันก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ โอ้โหอย่าเจ็บเยอะ นี่บ้านนี้แตกปะวะ เออแตกดิเหลือม้าตัวเดียวโอ้โห เออมาหลอดโดดอีก สวยแตกปะแตกดิ เหลืออะไรล่ะ เฮ้ยบ้านนี้ก็แตกเว้ยโอเค อันนี้คือยังไงก็สามแล้วครับ เอาง่ายๆคือพอเลทเกมมาสู้ใครไม่ได้เลยตอนเนี้ยผมแพ้รัวๆเลยอะ อุตส่าห์คอมโบมันหกแอด สาม ดี เลยนะ มันยังสู้ใครไม่ได้มันไม่ได้โหดขนาดนั้นมันไม่เหมือน อ่าหกบีนะครับได้ถึกได้ตีเร็วอย่างเงี้ย มาเปต้าลงมาอาจจะช่วยอะไรได้บ้าง สองดวงตา อ่าเดี๋ยวต้องโยกไอเทมนะ โอเคประมาณนี้นะครับคอมโบ เราก็สู้เท่าที่เราไหวแล้วกัน โอ้สวปมา ม้าตายปะวะ โอ้โหม้าเราตี ม้าเราดีตาย เห็นไหมอุตส่าห์เปต้ามีตัดเลือดม้าม้าเขายังไม่ตายเลย ตายอยู่นะครับแต่เขา มีตายเกิด น่าจะได้ที่สามแหละ เจอบ้านสามเดย์ บีดเดย์กันหมดเลย ไม่ไหวนะครับ เจอม้าก็ลองแล้ว ต้องมาเจอมาลอดอีก หมึกอีกกว่าจะตาย ถึกเกิน โอ้ เหลือหนึ่ง เหลือทำไมหนึ่งเนี่ย เหลือไว้ให้ผมทำไม เออ โอเมน โอ้โห โอเมนออกบ่อยเกิน ถ้า ถ้าผมซื้อธรรมดามีโอกาสได้สามดาวแล้วนะ โอเค สองดาวพอดี อุตส่าห์ไม่ต้องใช้บัตรอัพดาวเนี่ย บัตรอัพดาวก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไอเทมผมก็ไม่ค่อยดีนะ บัตรอัพดาวสองอันเลย โอเค เราก็ต้องยอมไป ผมว่าไม่ไหวหรอก เท่าที่ไหวแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละ โอเค แตกแล้ว ไม่ไหวนะครับ สำหรับคอมโบ หก แอด แล้วก็สาม เดย์ แล้วก็สอง Fallen ผมว่ามันก็พอเล่นได้นะครับ แต่ต้องไม่เจอแบบเนี่ย ซื้อแบบตัวสี่บาทอย่างนี้นะครับ อาจจะยากเนาะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ที่สามแล้วแหละ ไม่น่าจะได้แล้ว อืม บวกเท่าไหร่เอ่ย แรงน้อยๆเนี่ย ยี่สิบเอ็ด โอเค ถือไม่เลวนะครับ แต่ถ้าแรงสูงๆ ผมแนะนำว่าไม่ควรเล่น โอเคนะ โอเค ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าผมก็น่าจะทำตามคอมเมนต์เรื่อยๆเลยครับ คือผมไล่เก็บทุกคอมเมนต์เลย ผมทำให้หมดทุกคอมเมนต์นะครับผม โอเคครับผม ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ